ขุนพนม สุนันจ๋า
จ้าพี่ขุนว่ายังไง
เอ๊ะ สุนันกำลังจะไปไหนเนี่ย
สุนันท์กำลังจะกลับบ้านไปหาท่านพ่อนะจ๊ะ
จะกลับบ้านไปหาพ่อ
ใช่แล้ว
โอ้โหนี่ที่พี่มาวันนี้นี่พี่น่ะมีธุระจะมาบอก
มีธุระกับสุนันท์
ใช่
ไว้ไปคุยที่บ้านได้ไหมจ๊ะพี่
ไม่ได้มันเป็นธุระเร่งด่วนเลย
เหรอจ๊ะ
คือว่าพี่ต้องคุยตอนนี้เลย
ถ้าอย่างนั้นพี่ก็รีบๆคุยมาเลยนะ
จะคุยยังไงจะบอกรักเขาเลย
จะถึงบ้านไหมเนี่ยวันนี้
อุ้ย ถ้าบอกรักเขาเลยมันจะดูน่าเกลียดเอาเว้ย
เอ้าแล้วมีอะไรที่จะบอกก่อนแม่
ผมต้องประมาณว่าจีบไปก่อน
อ๋อ
จีบ จีบ
นี่ไม่ยากเลย
นะ
เอานิสัยจริงของเรามาใช้แม่งเลย ไอ้เหี้ย อะไรวะน่ะ
เดี๋ยวรับตังค์ก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ มีรางวัลกับพระเอก น้องเอสนะครับผม
เอาละอันเนี้ยเดี๋ยวจีบยาวๆเลยมีตังค์ด้วยเดี๋ยวกูทุบเลย ตัวนาย
จ๋า
คือว่าพี่เนี่ย มีเรื่อง อยากจะรบกวนสุนันท์หน่อย
มีเรื่องอะไรจ๊ะ
สุนันท์ลองทำแบบนี้ดิ แบบนี้
นะคำนี้เหรอ
ทำได้ไหม
จ้ะทำนะ
ทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้ก็จีบได้อะดิ
แหม
อันนี้ยังมันเหมือนเลย
มีอีกเหรอ
กูใช่อยาก
พี่ขุน
จ๋า
ถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้วสุนันท์จะกลับบ้าน
มีเดี๋ยวมีตั้งใจบอกเลย
มีอะไรจ๊ะ
บอกเลย สุนันท์ฉันรักเธอ บอกแล้วนะ
จ้า
สุนันท์ ฉันรักเธอ
รักสุนัน
รักเลย
ยอดเลยเพื่อนยังไงดีนะ
นี่ ยังไงเนี่ย จะรักหรือไม่รัก
คือ
จะรักหรือไม่รักตอบให้ถูกใจนะ ความรักของพี่เหมือนซัมซุงฮีโร่ไม่โก้แต่คงทน ยังไง
พี่ขุน ถ้าหากว่าพี่ขุนน่ะมาบอกรักสุนันท์กลางโลกกลางทางแบบนี้สุนันท์น่ะเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะจ๊ะเอาแบบนี้ก็แล้วกันถ้าหากว่าพี่ขุนรักสุนันท์จริงพี่ขุนน่ะก็ไปขอสุนันท์กับพ่อพญาสองคนสิจ๊ะ
พูดเองนะเนี่ย เฮ้ยชัยโย ไปเลย ไปเลย ไปเลยมึงได้ยินไหมล่ะ ให้ไปขอกับคณะ มานี่ ไปหาเท่าแก่เลยไปหาเท่าแก่สู้ขอไป
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง